สวัสดีครับผมลุงหลอด FC ครับมื้อนี้ก็มาเบิงหางบั้งไฟ ส.ราชวงศ์นะครับ วันที่ 10อยู่บ้าน อ้อมน้อย <laughs> บ้านน้ำอ้อมนะครับผม อำเภอเขาวังจังหวัดยโสธรนะครับนี่นะครับ ส.ราชวงศ์นะครับโอ้โห นะครับ
ปลอดภัยเนาะ
ส.ราชวงศ์นะครับทีมงาน ส.ราชวงศ์ครับ ทีมงาน JN สวัสดีครับ JN ครับเป็นยังไงมื้อนี้ ห้ามโอ้ยกี้อยู่นี่ห้อมสวัสดีครับไอ้กี้ ใส่ของเจ้านี่บ่มานำกันนี่บ่
มาน้ำเสียถาครับมาน้ำเสีย
มานำเสียถานะครับ
มาเบิ่งของเพิ่นเพื่อได้ใช้ของเพิ่น
โอ้
ใส่ลำโพง
ครับผมมื้อใดใส่ลำตัวเพิ่นบอกแน่เด้อ
มีผู้สิซื้อให้แล้ว
เฮ้ย โอ้ยได้
สราชวงศ์ซื้อลำโพงสราชวงศ์
โอเค
ว่าข่อยจะเศร้าจมเปเปด้วย มันก็บอกคืนมามันก็บอกคืนมา
เอาบันเทพเก้าเก้าอ่ะมื้อวานเนี่ยมื้อก่อนนั่นเออเทพปากอ่ะ
มือว่านใส่ลำโตทับหลวง มือว่านก็หมดก้อนนี่ละคู่กัน
อ๋อ เมื่อก่อนมันหล่มแต่ว่ามันเบาเบาแบบเบาเบาเบาจนเงือดอ่ะ
มันขี้เบิกฟ้าหมา
<laughs> กี่เบิกฟ้ามาให้เฮงนะอย่ากี่มือนามเทวดาเลยครับผมจำได้ดีเลยครับ ตะกี้นี่คันเห็นไอ้กี้นี่ครับแลนไล่ครับซุมื้อนี่แลนกำแม่นว่าไอ้กี้ <laughs> ยังแลนไล่คือเก่านะครับผมความมันยังมีครับ เรากินบ่หลายนะครับไอ้กี้เรากินหน่อยๆเพราะขั้นแขวนี่5วิ10วินะครับ
ใส่หมวกอีโม่
บั้งไฟบ่ราคาสูงครับเป็นตะลุ่นนะครับมื้อนี้ก็มาลุ้น ส.ราชวงศ์นะครับ ชุดแก่ทางคือเก่าแล้วครับผมเจแอนมาเองคุมเองนะครับผม ขอบคุณที่ติดตามรับชมลุงหลอด FC สวัสดีครับ